โอ้สหายน้อย ข้าบอกแล้วเราไม่ต้องห่วง
อาเทรียส เจ้าไปไหนมา
ชี
หวังว่าจะหิวกันนะ
หิวชะมัด
ทุกคนหลับสบายเหมือนข้าไหม เดี๋ยวลงไปนะ
นี่มันไส้กรอกเหรอ
เออ ใช่ ทำไมล่ะ
ข้าจำได้ว่ารสชาติมันดีกว่านี้
เจ้าไม่มาลองทำอาหารเยอะๆแบบนี้ดูเองบ้างล่ะ
ก็เอาสิ
อะไร
อาเทรียส เรากำลังวางแผนต่อไปอยู่
อ๋อ แล้วเราจะไปไหนกันนะ
อัลฟ์ไฮม์ บ้านของพวกเอลฟ์
อัฟฮามเหรอ ท่านเกลียดอัฟฮามนี่ จะย้ายไปทำไม
ย้ายไปเลย ไม่ เราแค่ไปหาข้อมูล
แท่นบูชาโกลอานะเจ้าหนู พ่อเจ้าบอกว่าเจ้าพบมันที่นั่น
โกรอา ผู้พิทักษ์ความรู้ อ๋อ บางทีอาจจะมีเรื่องที่ข้าช่วยได้
ใช่ ใครจะเก่งไปกว่านักพยากรณ์ผู้รู้เห็นสรรพสิ่งล่ะ
ข้าไม่มั่นใจว่าท่านนะช่างมันเถอะ เยี่ยมเลย อัฟฮาม
เฮ้ย อย่าลืมสิ่งนี้ที่พาเจ้าไปถึงที่นั่นด้วย
เจ้ารู้อะไรไหม ข้าจะสร้างโต๊ะให้ใหญ่ขึ้น
ข้ากินเอง